โอ้สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาดูนะคะ เจ้าไดโนเสาร์นะคะนี่ ไดโนเสาร์แล้วก็ช้างแมมมอสนี่ค่ะ ช้างแมมมอสกำลังขน นี่ เจ้าไดโนเสาร์โอ้โห ช้างแมมมอส ดุมากเลยค่ะน้องๆ โอ้ ทีเร็กซ์ โอ้โห เสียงร้องลั่นป่าไปเลย สเตโกซอรัส มาแล้วเจ้าไดโนเสาร์ โอ้โห หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ